สวัสดีครับ จากแบรนด์กัปตันนะครับ นี่นะครับสำหรับคนที่บอกว่ากลัวว่าจะโดนโกงนะครับ นี่คือรายการของที่ว่าผมจะรอส่งวันนี้นะครับขึ้นมาข้างบนเลย อันนี้ก็จะมีสายหัวบรรจุไร้สนิม อันนี้ลูกค้าขอไปลอง2เส้น พร้อมยางเครื่องปิดฝา1ตัวครับ ส่วนตัวนี้เครื่องปิดฝาไฟฟ้าชุมพร2ตัวครับ ตัวนี้เครื่องปิดฝาไฟฟ้าจังหวัดสกลนคร1ตัวครับ ส่วนตัวนี้ยังไม่ได้ test นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่666นะครับ จังหวัดนครปฐมครับ เดี๋ยว test ให้ดูครับ ส่วนตัวนี้ แผ่นล็อกคอ20ช่อง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ1แผ่น อันนี้เดี๋ยวจะมีเขาจะสั่งไปพร้อมกับสายบรรจุนะครับ นี่นะครับ สายบรรจุ เซตนี้ จะเป็น เซต20หัวบรรจุนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ผมบอกไว้เลย ผมจัดไปให้ตรงรุ่น ท่านเอาไปแค่หมุนครับ แล้วก็ใช้ได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เป็นชุด24หัวนะครับ พร้อมหัวจุดน้ำอันนี้ลูกค้าขันแล้วแตกเนื่องจากเป็นสนิมครับ แล้วก็มีโอริงกันซึมไปให้ครบชุดนะครับ มาดูกันครับว่าตรงรุ่นยังไง มาต่อมาเลย เดี๋ยวไว้เลยสั่งไว้นี้ ตามมาเลยครับ นี่นะครับที่ผมบอกว่าตรงรุ่น ท่าน โอ้ ท่านได้ของไป ดูนะครับวิธีการใส่ง่ายๆนะครับ แล้วก็หมุนอย่างนี้ได้เลยครับ และตัวนี้มันจะหมุนได้นะครับท่านจะหันไปฝั่งไหนได้หมดเลยครับนี่ครับ แล้วก็นี่ครับ ดูนะครับ ตัวนี้จะหมุนได้ครับ นี่ครับ วิธีการใส่ ขอแค่ท่านนิ้วไม่หักไม่อะไรก็สามารถใส่ได้ครับใส่เองได้เลยครับ ตอนนี้ไม่ต้องกดก็ไม่รั่วนะครับแต่ด้านล่างต้องกดสักหน่อยครับ แล้วก็จัดทรงครับ นี่ครับแค่นี้ครับ ผมบอกแล้วครับผมทำให้ตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่ออะไรทั้งสิ้น ใส่เรียบร้อยก็ท่านสามารถใช้งานได้เลยครับรับประกันครับไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ แล้วก็มาต่อครับตัวนี้ เครื่องปิดฝาไร้สายไหนๆก็ถ่ายทีเดียวเลยครับ นี่นะครับ ฝาไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ test ก่อนส่งทุกชุด ชุดนี้ผมขายอยู่ 4,000 แบตเตอรี่2ก้อนพร้อมสายชาร์จประกันทุกกรณีครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ โอเคนะครับไม่รั่วไม่ซึมครับ สนใจสินค้าตัวไหนทักมานะครับประกันทุกกรณีเครดิตมีครับเช็คได้เลยไม่ชัดไม่ขายครับสวัสดีครับ